สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักของจอยทุกคนค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ที่แสนวิเศษที่ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วก็ที่ต้องขอบคุณไปยิ่งกว่านั้นก็คือว่าทุกๆคอมเมนต์ที่มาเป็นการ ชี้แนะติชมในการทำคลิปนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่อย่างจอยมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไปนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้ทำ หัวข้อใด หรืออพูดเร็วเกินไปพูดช้าเกินไป ไม่เปิดหน้าไพ่แต่งเรื่องหรือเปล่า หรืออ่านแบบ แล้วมันเหมือนการอ่านละครอ่านไพ่ <laughs> ก็คืออ่าคืออยากจะแนะนำยังไงคือยินดียินดีทุกประการเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่ะเรามา วันนี้เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องเช็คความสัมพันธ์ของเพื่อนๆโอ้โห อ่ะไพ่ใบนี้กระโดดออกมา อืมอ่ะเริ่มเปิดหัวข้อเลยแล้วกันว่าแสดงว่านะตอนนี้มีใครบางคนที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆมากเลยอะ มีใครบางคนที่รอคอยการติดต่อสื่อสารที่อยากจะสื่อสาร ที่อยากจะพูดคุยที่คิดถึง มีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่นะใครบางคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะ มีมาดมีฟอร์มเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เขาเป็นคนที่ออกแนวดุดุหน่อยหน้าไม่ค่อยยิ้มตามหน้าไพ่เลยเป็นคนปาก ถ้าได้พูดเนี่ยเหมือนแบบว่า ตัดขั้วหัวใจ เป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ก็ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก เป็นคน ตรงไปตรงมาชัดเจนตรงๆเป้งๆนะคะคนคนนี้หรือเปล่าที่เขากำลังอยากจะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆอยู่แม้ว่าแม้ว่าใครคนนี้นะคะคนที่หน้าที่การงานดีเป็นในแนวแบบ ใส่ชุดสีกากีได้เป็นเจ้าของกิจการคือเป็นคนที่มีภาวะเป็นภาวะความเป็นผู้นำแล้วมีบริวารมีกิจการเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังมีแอบความเป็นนิสัยแบบ เด็กๆอยู่อะค่ะ ใครคนนี้ อืม มีการ ใครคนนี้กับเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรยังไงกันอยู่หรือเปล่าหรือ เขาเหมือนกับว่าตอนนี้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วเขาได้คิดได้ไตร่ตรองเรื่องราว ในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาในก่อนหน้านี้แล้วณวินาทีเนี้ย ที่จอยกำลังอ่านไพ่อยู่เนี่ยเหมือนกับ เขา ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะทำอะไรสักอย่าง เปิดไพ่เลย อ่า มีใครคนหนึ่งเป็นเราหรือเปล่าที่เขาอ่ะอยากจะบอกว่าเขาอยากจะมาทำให้รู้ เขาตัดสินใจแล้ว อยากจะมาทำให้รู้ อยากจะมาประกาศ อยากจะมา recover รื้อฟื้นอะไรที่มันจบไปแล้ว ถ้าความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่จบจากกันไปแล้ว เงียบงันกันไป ยังไม่ได้คุยกัน มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการเข้าใจผิดกัน เขาอยากจะมาทำให้รู้ว่าได้ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลคือเขายังรักอยู่ และเขาซาบซึ้ง ใน การดูแลใส่ใจของเพื่อนๆที่มีต่อเขา ในวันเวลาที่คบหากัน ในวันเวลาที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ในวันเวลาที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อกัน โอ้โห ใช้คำ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เขาคิดว่าเพื่อนๆคือเนื้อคู่ของเขาไหม คนคนนี้ เป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี หน้าตาดีอ่ะ บุคลิกดี ไพ่สองถ้วยขึ้นมา แน่นอนความสัมพันธ์ของเพื่อนๆทั้งคู่อ่ะ เป็นความรัก เราหรือเขาอ่ะ ต่างรู้สึกว่าในความรักครั้งนี้ ฉันพบเจอรักแท้แล้ว ฉันพบเจอคนที่ มันเป็นความรักออกแนวแบบ จิตวิญญาณหน่อยนึง มันไม่ได้ เผลอๆเพื่อนๆเคยเป็นป่ะคะ ที่เวลาที่เหมือนกับว่า อยู่ห่างไกลกันแล้วมันมันเหมือนมันจะมีเซนส์มีความรู้สึกอะไรแปลกๆ จี๊ดๆแบบแปลบๆเข้ามาที่ตรงกลางใจมาตรงลิ้นปี่มาตรงไหนก็แล้วแต่แหละ แล้วมันเหมือนกับว่า อ่า เราและเขาอะ เหมือนสัมผัสสื่อถึงกันได้อะค่ะ ในความสัมพันธ์นี้มีประเด็นปัญหากันอย่างแน่นอน มีการบล็อก การสร้างกำแพง การอีกคนบล็อกอีกคนอยากจะเข้าหา แต่ก็ไม่กล้า ได้แต่ อยู่ในถ้ำของตัวเอง ได้แต่ครุ่นคิด เครียด อึดอัด เจ็บปวด เสียใจ ทรมานใจ ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็รุมเร้า ปัญหาที่ยังไม่ได้สะสาง ก็ยังมีอยู่เยอะแยะ อีกคนก็ไม่อยากจะ รับรู้อะไรบ้างเลย ว่าอีกใครคนหนึ่งเนี่ย เขาอะอยากจะเข้าไปหาอยู่นะ เขาอยากจะคุย อยากจะพูด แต่ยังไม่กล้านะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะพูดคุยที่แน่ๆเลย มันไม่ได้มีการพูดคุยกัน มันเป็นไพ่ของการสื่อสาร ที่เงียบไปอ่ะ แน่นอนว่า ระลึกนึกถึง สิ่งดีๆที่เคยที่เคยได้ทำต่อกันที่เคยดูแลซึ่งกันและกัน เชื่อมั่นว่าพลังงานของการที่เป็นแบบดูแลใส่ใจเปรียบเสมือนกับแม่ดูแลลูกเนี่ยเป็นพลังงานของเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนี้อยู่นะคะ อืม ดูแลใส่ใจ อาหารการกิน เผลอๆมีใครอ่ะ คือ อาบน้ำตัดเล็บปั่นหูนวด แทบจะป้อนข้าวป้อนยา ห่มผ้า มันเป็นความแบบละเอียดอ่อนอ่อนโยนมากๆที่คน มุทะลุดุดันคนดื้อคนรั้นคนแข็งแข็งคนมนุษย์หินใจหินคนเนี้ยคนหน้านิ่งหน้าตึงคนเนี้ยคนขี้เก๊กขี้ฟอร์มคนเนี้ย ที่เขาได้รับจากเพื่อนๆนะคะ มันเป็นความอ่อนโยน ที่มาฮีลใจเขาอะ เขาที่ไม่ได้โรแมนติกเอาซะเลยอะ แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่ง เขาได้มาเจอกับ ใครสักคนหนึ่ง ที่มามอบทั้งความรัก ความห่วงใย ความงุงิ งี่เง่าหึงหวง มาทะเลาะ แต่ก็ไม่เคยไปจากกันได้สักที คนทั้งคู่แอบแวบในเรื่องของ เป็นโชคชะตา นำพาให้เราได้มาเจอกันหรือเปล่า เราคือคู่แท้กันใช่ไหมเราคือเนื้อคู่กันใช่ไหม ทำไมในวันเวลาที่มันห่างกันทำไมในวันเวลาที่มันไม่ได้คุยกัน มันถึงได้อึดอัดเหลือเกิน มันถึงได้รู้สึก กระวนกระวายใจเหลือเกิน รู้สึก กังวล รู้สึกกลัว แม้ว่าจะมีการงาน ให้ทำเยอะแยะมากมาย แม้ว่าจะมี เรื่องราวอะไรใดๆให้คิดในแต่ละวัน แต่ทั้งคู่เนี่ย เขา ก็ยังเฝ้าคิด คิดมากเรื่องของเรื่องของเราอยู่ตลอดเลย อยากจะให้เปิดโอกาส อยากจะขอโอกาสอยากจะให้คลายบล็อกได้ไหมอยากจะคุยอยากคุยจังเลยอยากจะ คือเนี่ยไพ่ Justice ขึ้นมา ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเนี่ย มีความรู้สึกว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเรา ที่ใส่ใจดูแลเธอมากกว่า เป็นเราที่คอยทุ่มเทความรักความห่วงใย เป็นเราที่ยอมทุกอย่าง ยอมได้ทุกอย่าง ขอให้มีเธอ ขอให้ได้อยู่เคียงข้างกัน แต่เธอได้แต่นิ่งเงียบนิ่งงัน ไม่ค่อยหือไม่ค่อยอืออะไร บางคนใช้คำว่าก็ให้ดูการกระทำสิ จะให้พูดอะไรมากมาย พูดไม่เป็นอะ พูดไม่หวาน ไม่ชอบพูด ชอบทำให้เห็นมากกว่า แต่ใจเจ้ากรรม การกระทำของใครบางคน เราก็จะได้รู้สึก เราก็สงสัยว่า นี่เธอทำแล้วหรอ นี่เธอแสดงออกว่าเธอรักฉันแล้วหรอ นี่คือการแสดงออกความรักของเธอที่มีต่อคนที่เธอรักใช่ไหม ทำไมมันตึงๆเหลือเกินอะ เหมือนเราอะจะรู้สึกแบบว่าคือเราเนี่ยให้ใจไปเยอะเนาะ เราน่ะทุ่มเทความรักความรู้สึกเราเราจ่ายความรู้สึกของเราไปเยอะ แต่เราได้กลับมาแค่เหมือนกับว่าแน่นอนมันไม่ได้ตรงใจเรา เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ฉันอยากได้ความแบบ ยุติธรรมในความสัมพันธ์เนี้ย เธอให้ฉันได้ไหม การที่จบกันไป การที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันมีสาเหตุที่มาจากการเรียกร้องซึ่งความยุติธรรมในความสัมพันธ์ การเรียกร้องสถานะ การเรียกร้องความชัดเจน การเรียกร้องการ ใส่ใจดูแล และมันไม่ได้รับการกระทำ มันเหมือนกับว่า พอพูดกับเปลี่ยนนิดนึง คือมันมากกว่าคำว่านิสัยอะ คนคนนี้เปลี่ยนยาก ถามว่าเขามีเหตุมีผลไหม มีนะ แต่เขาใช้เหตุผลน่ะ ด้วยความที่ชีวิตของเขาเนี่ยมันเผชิญกับ โอ้โห เหมือนแบบ ชะตากรรมอะไรยังไงมากมายกว่าจะมาเป็นแบบคิงดาบได้ภายในตอนเนี้ย คือเขาผ่าน ร้อนผ่านหนาวผ่านผู้คนมาเยอะแยะมากมาย เขาอาจจะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ไว้ใจใครสักเท่าไหร่ พอมีคนมาแสนดีเข้ามาในชีวิตของเขา เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันจริงเหรอ มันใช่เหรอ เขาคงมี question mark ในหัวเยอะแยะว่าสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ สิ่งที่เราทำให้เขา สิ่งที่เรา ทุ่มเท ความรัก ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ ความภักดีให้แก่เขาเนี่ย เขาอาจจะสงสัยว่า มันยังมีอยู่อีกหรอ คนแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า โอ้ ฉันเหนื่อยแล้วแหละ ฉันไม่อยากจะอะไรยังไงแล้ว ฉันรู้สึกว่าฉันอดทน ฉันรู้สึกว่า ฉันกล้ำกลืนฝืนทนฉันแบบฉันอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันเป็นแปดดาบเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีใครบังคับฉันเลยนะเธอก็ไม่ได้บอกว่าบังคับให้ฉันต้องอยู่เธอก็ไม่ได้ขอร้องให้ฉันต้องอยู่หรือว่าเธอก็ไม่ได้ไล่ว่าฉันต้องไปแต่ฉันเนี่ยอยู่ตรงนี้กับเธอเองเนี่ย ฉันอยากอยู่ตรงนี้เองอยากจะทำให้เธอรู้ว่า ฉันรักเธอนะฉันอยู่ตรงนี้นะฉันมีตัวตนนะ แล้วพอวันหนึ่งมันเหนื่อยมากๆอ่ะมันก็ไม่ได้อยากทำอะไรแล้วอ่ะ แต่เขามีความรู้สึกว่า โอเค สิ่งที่เธอ เคยเรียกร้องจากฉันอะวันเนี้ย ฉันคิดออกแล้วนะ ฉันจะมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบดีขึ้นกว่าเดิมในความสัมพันธ์ของเราเธอไม่ต้อง ยกดาบตั้งดาบ ตั้งการ์ดมาที่จะฟาดฟันฉันหรอกนะ เนี่ยเธอก็จะฟันฉันก็จะฟันต่างคนก็ต่างจะฟันกัน ไม่ได้มีใครที่จะมีความรู้สึกยอมใครเลยในตอนนี้มันเป็นอีโก้มันเป็นความแบบไม่ยอมกันน่ะ อีกฝั่งนึงก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหที่ผ่านมาฉันเต็มที่แหละ และจะไม่ทนอีกแล้วจะไม่ยอมอีกแล้ว แต่อีกฝั่งนึงก็คือแบบว่า เฮ้ยเรื่องแค่นี้เองก็ที่ผ่านมาก็ทำให้อยู่แล้วที่ผ่านมาก็แบบทำให้เห็นอยู่แล้วนี่ไม่ใช่ว่าไม่รักก็รัก แต่ก็เป็นอย่างนี้ไง ก็เป็นคนแบบเนี้ยแข็งๆแบบเนี้ย ก็รักจะให้ทำยังไงก็คนมันมีนิสัยแบบเนี้ย อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็ไม่จบสักทีเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เรียกร้องต่างฝ่ายต่างก็บอกว่า ก็ฉันเป็นของฉันแบบเนี้ย ที่นี่ความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นตอนไหนอะ ท้ายที่สุด โอ้มันก็จะได้แบบด้วยความที่ ความสัมพันธ์ในวันเก่าๆมันมีการ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามีการฟันฝ่า กันมาจนกว่าจะมาเป็น คู่รักกันในวันนี้น่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาเยอะแยะผ่านความท้าทายผ่านอุปสรรค ในเรื่องของความรักมาด้วยกันหลากหลาย บ้างก็ ถูกต้องถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง อืม ทั้งคู่ก็เหนื่อยอะ เหนื่อยจน เหนื่อยจนจนกว่าจะมีวันนี้จนกว่าจะ รักกันมาก ทะเลาะกันดีกันอภัยให้กัน แต่ก็ไม่เคยได้แบบสะสางปัญหาที่ที่เคยมีอยู่ที่มันเป็นต้นตอต้นเหตุสาเหตุที่แท้จริง ให้มันหมดสิ้นราบคาบไปมันก็ไม่เคยได้ สะสางถึงขั้นนั้น แต่วันนี้ วันที่เขาตกผลึกแล้วอะวันที่เขาต้องยอมแบบ หันหน้ามาคุยกันกับเราอะ ว่าจะเอายังไง ความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะไปต่อ ความสัมพันธ์นี้ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้ยังมีคุณค่าความสัมพันธ์นี้ จะได้รับเกียรติจะได้รับการปฏิบัติอย่างดี จะได้รับการตอบกลับตอบแทนอย่าง อย่างคู่ควรอะมันเป็นความรักที่ เขาในวันเขาคนที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะอะไรในเรื่องของความรักในวันเก่าก่อนอะวันนี้เขาเริ่มแบบ เขารู้แล้วว่า เขาจะต้องมาให้เกียรติเพื่อนๆเขาจะต้องมาทำให้เพื่อนๆเนี่ย ให้สมกับที่เพื่อนๆอ่ะคู่ควรเขาต้องมาทำตัวให้คู่ควรกับความรักของเพื่อนๆโดยการที่จะมาเอาชนะใจมาแสดงออกให้เห็นว่าฉันจะมาพิชิตใจเธอจะมาสะสาง จะมาเคลียร์ จะมา ลบล้างปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ในตอนนี้ให้มันจบสิ้นและก็ขอโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ แต่มันก็ยังมีปัญหาที่คาราคาซังอยู่นั่นแหละสำหรับบางคู่บางคนที่เป็นมือที่สามเป็นคนในความลับ เป็น อะไรก็แล้วแต่สถานะใดก็แล้วแต่แหละ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนบางคนถ้าใครที่พลังงานตรงอย่างที่จอยพูดถึงว่า ถ้าใครคนนั้นเขายังมีใครอยู่อะ แล้วไพ่หกเหรียญเนี่ย จะถามเขาว่า แล้วจะรักคนสองคน หรือสามสี่คนในคราวเดียวพร้อมกันเลยเนี่ย มันจะทำให้ยุติธรรมได้ยังไง จะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์ความยุติธรรมของความรักความรู้สึก ในเมื่อถ้าความรักมันจะต้องมีแค่สองคนอะณวันนี้เพื่อนๆคงไม่ได้ต้องการที่จะรับรู้เหตุผลของเขาแล้วหรอกว่าทำไมเขาถึงยังต้องแบบมีคนนั้นแล้วก็มีเพื่อนๆอยู่ เพราะเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ยึดมั่นยึดยึดมั่นในความถูกต้องและรักเกียรติรักศักดิ์ศรีมาก เพื่อนไม่ได้จำยอม ที่จะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ แบบนั้น อย่างแน่นอน ตอนนี้เพื่อนๆเห็นค่า คือยิ่งรักเกียรติรักคุณค่ารักศักดิ์ศรีของตัวเองมากกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำเพื่อนก็เป็นคนที่ค้าล้ำแข้งมาเหมือนกันทุกอย่างในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยล้วนแล้วแต่ได้มาด้วย ความสามารถของตัวเองประสบการณ์ในชีวิตของตัวเอง จนได้มานั่งบัลลังก์เป็นควีนดาบเป็น justice ในวันนี้ เพื่อนๆทั้งเพื่อนและเขาอาจจะทำงานที่เดียวกัน รับราชการด้วยการสื่อสารเป็น dealer partner กัน อยู่ในแวดวงเดียวกัน ต้องต้องเห็นต้องเจอกัน เขาก็รู้ว่าเราเก่งเรามั่น เราก็รู้ว่าเขาเก่งเขามั่น แต่ในความมั่นของเขาอะ King ดาบอะ ดูอารมณ์ไพ่ของ King ดาบกับอารมณ์ไพ่ของ Queen ดาบอะ Queen ดาบนี่พร้อมที่จะฟาดแล้วนะ ไม่ได้อยากจะฟังอะไรแล้วนะ King ดาบนี่ยังจะพอประนีประนอมได้อยู่นะ แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาพูดไม่เข้าหูไม่ถูกหูเงื่อนไขไม่ดี ข้อเสนอไม่ได้ เพื่อนฟาดแน่ แต่เชื่อมั่นว่าด้วยพลังงานไพ่ณตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ สิ่งไม่ดีไม่งาม ความเจ็บปวดรวดร้าวในครั้งเก่าก่อน ในอดีตจะถูกสะสาง จะมีการเริ่มต้นใหม่ จะมีการแบบ ถ้าเขาไม่เคยที่จะได้ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรเพื่อนๆไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ support อะไรเท่าที่ควรที่ควรที่จะเป็น เขาก็จะหยิบยื่นเขาก็จะทำ เขาต้องทำ เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเช่นเดียวกันกับเขา ไม่ได้เป็นเฉพาะเขาคนเดียวที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรี และเท่าที่ผ่านมาเพื่อนๆดูแลเขาอย่างดีมากๆ จริงใจกับเขามาก ความรักดีๆ ความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักที่ปราศจากผลประโยชน์ เพื่อนๆได้มอบให้กับเขาอย่างแบบ ทั้งตัวทั้งใจ สิ่งที่เพื่อนๆควรที่จะได้รับก็คือควรที่จะรับ ควรที่จะได้รับสิ่งที่คู่ควรเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลใส่ใจ อุปถัมภ์ในทุกๆด้านที่ คือเขาต้องมาเป็นฝ่าย support เพื่อนๆบ้างอะไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่จะต้องมีแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนที่ support มันจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะ โชคชะตานำพาให้ได้มาพบกัน โชคชะตานำพาให้ได้ต้องแยกจากกันเนื่องจากว่า โอเค อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เป็นผู้รับ เป็นผู้รับเหลือเกิน อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ให้เหลือเกิน จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตา ได้แยกได้พรากทั้งสองคนนี้ให้ออกมาเหมือนเหมือนเหมือนแยกมวยอะ มุมแดงมุมน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มาต่างคนต่างมาอยู่ในมุมของตัวเอง มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็มาไตร่ตรองมาพินิจพิจารณาว่า เราเนี่ยเป็นผู้ให้ที่ดีและเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมแล้วหรือยัง ถ้ายังมันก็เป็นปัญหาของคนทั้งคู่ที่จะต้องหาทางออกร่วมกันว่า ถ้ายังอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ต่อไป และเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกใจและถูกต้อง ทั้งคู่จะตกลงกันยังไง จะทำยังไงต่อไป จะประคับประคองไปแบบไหน สิ่งใดที่มันจะเป็นทางออกของ ความรักของคนทั้งคู่ในครั้งนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะคะ เพื่อนๆโปรดบล็อกก่อน ถ้าอยากจะคุยกับเขานะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเพื่อน เพื่อนสามารถลิขิตชีวิตของตัวเองได้ ทุกคนสามารถลิขิตชีวิตเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเสียสละมาติดตามชมคลิปในช่องของจอยนะคะ จอยก็หวังว่าเพื่อนๆบางคนที่คืออย่างบางคอมเมนต์ที่กำลังแบบไม่สบายใจแล้วได้เข้ามาฟังคลิปของจอยเนี่ย มันอาจจะมีเป็นพลังงานตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่ตรงเลย อันนี้ก็สุดแท้แต่เนาะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเม้นกันว่าก็สบายใจขึ้น รู้สึกโล่ง รู้สึกเบาเนี่ย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลย ขอบคุณมากๆ มันเป็นกำลังใจให้กับแบบ คนคนหนึ่งที่แบบเออจอยก็มีงานประจำอยู่เหมือนกัน แต่จอยก็อยากเป็นแบบ <laughs> ยูทูบเบอร์ แล้วก็รักในการอ่านไพ่ในแบบฉบับของจอย ถ้ามีสิ่งใดที่เพื่อนๆอยากจะติชมแนะนำยินดี ยินดีนะคะ ขอให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอให้เพื่อนๆสุขสมหวังทุกประการหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองทุกๆอย่าง พบเจอแต่กัลยาณมิตร พบเจอแต่เรื่องราวดีๆ พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ปลอดภัยทุกเส้นทางในการเดินทางค่ะ ขอบคุณมากนะคะ จอยรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ